สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงนะคะ ของคนที่เกิดในเดือนพฤษภาคมนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงโดยรวมหมอนิ่มไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ตามที่คลิปวิดีโอที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะ ไพ่ของหมอนะคะขอให้ดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปอันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ จะเป็นการดูดวงในด้านการงาน การเงินชีวิตคู่ครอบครัวคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนและคนโสดสนิทนะคะ ในด้านสุขภาพโชคลาภนะคะ การเงินเนาะจะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านใดบ้าง หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะบอกหรือเตือนอะไรบ้าง ขอให้ไพ่ของหมอดึงดูดพลังงานด้านที่ใช่ออกมาให้คุณเห็นนะคะ ขอให้คุณนะคะที่คนที่เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้สำหรับคนที่เกิดในเดือนพฤษภานะคะ พฤษภาคมเนาะตั้งจิตอธิษฐานทำสมาธิให้นิ่งเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดทุกครั้งนะคะ และขอหมอขออนุญาตเปิดไพ่สักครู่นะ ขอให้ไพ่ของหมอดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไป อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ อ่า ขอหมออนุญาตเปิดไพ่สักครู่นะ ขอให้คุณที่มีพลังงานที่สินเสมอกันกับไพ่เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอให้มีแต่เรื่องราวดีสิ่งที่ใช่เข้ามานะคะ อ่า ขอหมอเรียงไพ่สักครู่นะ อ่า เรามาดูกันเลยค่ะในด้านการงานเนาะว่าเป็นอย่างไรบ้างในเดือนนี้นะคะ อ่า คนที่ทำงานในด้านครูอาจารย์นะคะ สถาปัตยกรรมต่างๆนะคะ หรือแม้กระทั่งคนที่เป็นผู้บริหารเนี่ยในเดือนนี้คุณจะมีความ อ่า มีอำนาจมีศักยภาพผู้คนเกรงขามนะคะ ในเดือนนี้รู้สึกว่าเป็นผู้นำนะคะ เป็นผู้นำที่ดีแล้วก็บางคนบางกรณีก็เป็นผู้ตามที่ดี แต่ตำแหน่งหน้าที่การงานอาจจะไล่เลี่ยต่างระดับกันไป แต่มีคนนับหน้าถือตาในไพ่ใบนี้นะคะ การงานคนที่ใช้ทักษะความคิดนะคะ หรือว่าการจินตนาการในการออกแบบอะไรต่างๆนะคะ มันแม้กระทั่งการที่เราเป็น สถาปัตย์เนี่ยที่หมอบอกอะการงานคุณจะค่อนข้างโดดเด่นในเดือนนี้อาจจะมีงานที่ดังไกลไปถึงต่างประเทศ หรือว่าสื่อสารในโลกโซเชียลออนไลน์ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงโด่งดังก็ได้ในเดือนนี้ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จนะคะ มีการได้รับความนิยมชมชอบ หรือการติดต่อ connect สื่อสารจากชาวต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ ในเรื่องการงานหรือว่าเขาสนใจนำเสนอข้อมูลเราไปในต่างประเทศอาจจะมีงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงนะคะ หรือเป็นงานในด้านศิลปะก็ได้หมอบอกเนี่ยค่ะ สถาปัตย์ต่างๆเนี่ยคุณอาจจะมีชื่อเสียงนะคะ หรือเขาเชิญตัวเราไปร่วมงานก็ได้ คุณมีโอกาสที่จะมีคนรู้จักมากขึ้นเนาะ ในไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะชัดเจน หรือใครได้ทำงานเกี่ยวกับความงามเสริมสวยซาลอนต่างๆนะคะ เนาะ ค่อนข้างจะดีนะคะ หรือว่ามีลูกค้าประจำหรือเป็นชาวต่างชาติต่างภาษา อาจจะบอกกล่าวต่อๆกันไป หรืออาจจะเอาลงทำคลิปเป็นไวรัล แล้วทำให้มีชื่อเสียงโด่งดังก็ได้นะคะ ที่หมอเห็นเนาะ ในด้านที่ดีค่ะ มาดูในด้านของคนที่มีคู่มีครอบครัวในเดือนนี้นะคะเกิดการรู้สึกว่า ไม่พูดคุยกันดีหันหลังคุยกันหรือมีการทะเลาะกันนะคะโกรธงอนไม่เข้าใจหรือด้วยอารมณ์ความรู้สึกสภาพจากด้านการงานนะคะมีความเครียดความตึงเครียดหรือการแปรปรวนอะไรบางอย่างคุณรู้สึกว่าความรักที่ให้ไปเหมือนไม่ได้อะไรกลับมาหรือว่ารู้สึกว่าเราให้ค่าเขาแล้วเขารู้สึกไม่ค่อยสนใจหรือเขาเอาเวลาสนใจแต่งานไม่สนใจเราหรือสนใจเพื่อนฝูงนอกบ้านมากกว่าเราก็ได้ในไพ่ขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนนะคะทำอะไรให้มีสติมีความคิดใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหาอย่าใช้อารมณ์ในการแก้ไขปัญหานะคะมันจะได้ไม่บานปลายเนาะถ้าเกิดมีเรื่องอะไรเล็กๆน้อยๆให้เคลียร์กันภายในบ้านอย่าให้คนนอกเข้ามายุ่งเกี่ยวเพราะว่าบางทีคนนอกเข้ามายุ่งเกี่ยวบ้างมากเกินไปคุณจะทำให้รู้สึกว่ามันหงุดหงิดกับคนในครอบครัวก็ได้อาจจะเป็นเหตุเป็นผลที่ทำให้มีปากมีเสียงกันมากขึ้นนะคะต้องระวังไว้นิดนึงนะคะถ้าใครที่มีลูกมีบุตรหลานก็อย่าเลี้ยงลูกตามใจมากเกินไปเพราะเด็กเอาแต่ใจมากพ่อแม่ก็จะดูแลลำบากหรืออาจจะมีปากมีเสียงการทะเลาะจากลูกหรือบุคคลในบ้านก็ได้ให้ระวังไว้นิดนึงนะคะในช่วงนี้เนาะอ่ะมาดูในด้านของคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในเดือนนี้นะคะขี้เล่นซุกซนนะคะเจ้าชู้นะค่อนข้างจะเป็นคนที่เจ้าชู้นะคะตัวคุณเองนะคะไปเรื่อยหรือพูดคุยกับคนนั้นคนนี้ทีลักษณะยังไม่มีความมั่นใจกับใครคนใดคนหนึ่งนะคะบริหารเสน่ห์ดีในเดือนนี้ค่อนข้างจะโอเคแต่หมอมองว่าตัวคุณเองเป็นคนที่ช่างเลือกช่างสังเกตช่างคิดช่างเจรจาช่างฝันด้วยนะคะก็จะเจอคนที่แบบบางทีอาจจะมาขายฝันหรือหลอกเราก็ได้ต้องระวังไว้นิดนึงในด้านการหลอกลวงหรือการไม่มั่นใจในคำพูดถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่โอเคให้ถอยตัวเองออกมาเพราะบางทีเราไว้ใจเขาไม่ได้นะคะบางทีรู้หน้าไม่รู้ใจอาจจะระวังเรื่องของข้าวของของมีค่าเงินทองหรือมาหยิบยื่นขอความช่วยเหลือก็ต้องระวังไว้นิดนึงบางทีเป็นกัลยาณมิตรกันได้แต่อย่าทำให้ศัตรูอย่าทำให้มิตรกลายเป็นศัตรูนะที่หมอบอกค่ะมาดูในด้านของคนที่โสดสนิทนะในเดือนนี้คุณจะรู้สึกว่า อารมณ์ไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวมีความเร่าร้อนหรือว่ามีคนมาขายขนมจีบจะรู้สึกกระสับกระส่ายจากที่เคยอยู่ได้รู้สึกจะอยู่ไม่ไหวแล้วค่ะอดรนทนไม่ไหวเพราะความรู้สึกว่าคนตรงข้ามที่มาชอบเรามีความสวยมีความเซ็กซี่นะคะหรือหุ่นดีดูเซ็กซี่ในการทำงานของเขาหรือแม้หน้าที่ตำแหน่งของเขาค่อนข้างจะไปในทิศทางที่ดีชวนเราให้เรารู้สึกว่าหลงไหลเคลิ้มในตัวเขาก็ได้จากที่เคยคิดว่าจะอยู่โสดๆสันโดษสงสัยจะอยู่ไม่ได้แล้วนะคะสำหรับคนโสดมีโอกาสนะคะเปิดใจปุ๊บเจอเลยที่หมอเห็นนะคะหรือบางคนแอบมองมานานแล้วพอเขามีใจปุ๊บตกลงปรงใจกันก็ได้แบบปุ๊บปั๊บกระทันหันก็ได้นะคะมาดูในด้านของเรื่องของความโชคลาภความโชคดีนะคะอาจจะบ้านเจ้าที่ให้โชคหนึ่งในนั้นนะคะยวดยานพาหนะให้โชคได้นะคะหรือแม้การเดินทางก็ให้โชคได้เช่นกันคนที่บ้านผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ให้โชคเช่นกันนะคะกราบไหว้บูชาองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะหรือว่ากราบไหว้บูชาองค์พ่อศิวะนะคะจะดีกับตัวคุณในช่วงนี้นะคะหรือแม้กระทั่งพระพิรุณนะคะใครที่มีบทสวดท่านสวดนะคะหรือแม้กระทั่ง เกี่ยวกับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ในด้านพลังงานความมีกำลังใจมีพลังงานในการทำงานจะดีขึ้นกับคุณในเดือนนี้เช่นกันนะคะ หรือบางคนมีโอกาสเดินทางไปต่างเดินทางไกลไปต่างประเทศนะคะ หรือได้ไปท่องเที่ยวนะคะ อาจจะเป็นคนรักคู่ครองก็ได้นะคะ ที่นำพาเราไปสถานที่นะ มีความโชคดีในด้านการเดินทางการโชคลาภหรือคนรักนำพาสิ่งดีๆมาให้ก็ได้นะคะเนาะเจ้าที่ให้โชคนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคที่หมอบอกอาจจะเป็นยวดยานพาหนะรถก็ได้ที่หมอบอกนะคะ แล้วก็ระวังในด้านสุขภาพนะคะ เกี่ยวกับน้ำทุกชนิดเลยนะคะ ของสูงที่สูงนะคะ บางทีปีนป่ายนะคะ ไปเดิน adventure อะไรต่างๆ ก็ต้องระวังดีๆนะคะ การปั่นจักรยงจักรยานขึ้นเขาขึ้นอะไรเงี้ย ระวังด้านอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆที่หมอเตือนหรือถนนลื่นล้มนะคะ และแม้กระทั่ง ความคิดภายในใจนะคะ บางทีก็อาจจะมีปมกับรู้สึกตัวเองอะค่ะ มันบางอย่างมันมีอาจจะมีการว่าขอโทษขออภัยกันได้สำหรับคนที่เลิกลากันไปแล้วยุติความสัมพันธ์นะคะอโหสิกรรมให้กันไปคุณจะได้หมดทุกข์ตรงจุดนี้นะคะ ที่หมอเห็นนะคะ รับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่แล้วก็ระวังของร้อนทุกชนิดนะคะ น้ำร้อนไฟนะคะ ใครจะออกจากบ้านดูตรวจทานปลั๊กนะคะปลั๊กให้เรียบร้อย เตากงเตาแก๊สปิดให้สนิทนะคะ ที่หมอบอกเนาะตรวจทานในด้านตรงนี้นิดนึงนะคะเนาะขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ถ้าเกิดใครที่คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนานะคะ หยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทอง ขอให้พบเจอคู่ที่ดีศีลเสมอกันเข้ามาได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายทั้งไทยและต่างประเทศนะคะ เนาะขอให้คุณนะคะประสบพบเจอนะคะกัลยาณมิตรที่ดีคู่รักที่ใช่ แล้วก็ขอให้คุณเป็นคนที่มีกำลังใจให้ตัวเองรักและให้เกียรติตัวเองก่อน มันก็จะดึงดูดพลังงานคนที่ดีเข้ามาเช่นกัน ใครถ้าเกิดยังไม่พร้อมในด้านความรัก ถ้ายังรู้สึกเสียใจผิดหวังกับความรักครั้งเก่าอยู่ก็เริ่มต้นใหม่ไม่มีคำว่าสาย แต่ต้องขอให้รักตัวเองและโฟกัสในสิ่งที่เราทำการงาน เราก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้น แล้วคุณก็จะเจอคนที่ดีนำพาหรือคนที่ศีลเสมอกันเข้ามา support ให้ความรู้สึกเรา ถ้าเกิดคนที่เรารู้สึกว่าเราอยู่ได้ด้วยตัวเองเรายังไม่พร้อมมีใครอยู่คนเดียวโสดๆสวยๆหล่อๆไปก่อนค่ะ สิ่งดีๆรอเราอยู่เสมอนะ อย่าลืมกราบไหว้นะคะ องค์พ่อพระพิฆเนศพระตรีมูรตินะคะ ที่หมอบอกแม้กระทั่งองค์พ่อศิวะ องค์พ่อพระพิฆเนศคุณไหว้ได้เลยนะคะ คุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จ ถ้ามีโอกาสก็ ไป ถวายสังฆทานทำบุญหรือแม้กระทั่งการเติมน้ำมันตะเกียง การทำการทำบุญเกี่ยวกับสถาน ปฏิบัติธรรมก็ได้นะคะ มันก็จะช่วยส่งเสริมให้คุณมีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และมีความมั่นคงในตัวเองเช่นกันนะคะ นะหมอขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ขอให้บุญรักษาขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ